สวัสดีครับช็อกโก้ครับผม ก็มาแล้วฮะ เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่าแป๊บนะ ลูกอมอยู่ในลิ้น Resident Evil Code Veronica X นะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวของเวอร์ชันHD นะ Remaster ของเอาเป็นตัว HD Remaster ของ PS2 นะ แต่ตัว Original ของเกมนี้จริงๆมันออกเครื่อง Dreamcast นะเป็น Code Veronica ธรรมดาไม่มีตัว X เอาแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วปุ่ม อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเค จะพยายามเล่นให้จบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เวลามีจำกัด เดี๋ยวเล่นๆไปผมจะเล่าความต่างระหว่างภาค เวอร์ชัน Dreamcast กับของตัวนี้
The American Midwestern town, Raccoon City, has been completely decimated due to the T-virus outbreak that was instigated by the international corporation Umbrella. Claire Redfield, who arrived in Raccoon City to search for her lost brother Chris, and a rookie police officer, Leon S. Kennedy, managed to escape from the city. But their ordeal was only a prelude of things to come. 3 months later.
เมื่อสักครู่เขาย้อนความถึงภาค2ครับ สรุปไปแล้วสั้นดีไหม <laughs> ไปดูภาค2เอาแล้วกันนะฮะในช่องผมมีบอก เอ้ยมีเล่น แต่ยังไม่ได้เล่นของลีออนเลย
Your identification number is WKD 4496. Welcome to your new home.
Her name is Claire Redfield. We caught her trespassing in our Paris lab facility 10 days ago. She apparently infiltrated the complex looking for her lost brother, Chris Redfield, one of the surviving members of RPD's famous STARS teams.
ฉากคุ้นๆไหมฮะ <laughs> ในภาคหนังอะครับ ภาค2อะเขาเอาฉากนี้ไปใช้ ไปประยุกต์ใช้ในหนังเขาอะ รวมถึงฉากนี้ด้วย แม่งเอาไปหมดอะ เอาไปใช้ในหนัง
Don't move.
เมื่อกี้ลืมปิดเสียงทีวี สงสัยแม่งเอ็กโคแน่เลย ขอประทานอภัยด้วยนะครับ โชคดีว่ารู้ตัวก่อน โอ้ย มืดจนมองอะไรไม่เห็นเลย ได้ยินเสียงคนเดินมา โอ้โห นี่กูนึกว่าดูหนังผีอยู่ไอ้บ้าเอ้ย ใครวะ นี่มองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย แสงสะท้อนหมดเลยวะ หายใจหกแหกหกแหก ถ้าถือไฟฉาย จะเห็นข้างนอกได้ ไอ้นี่มันคนในฉากนี่นา โอ้โหแม่งมืดมากเลยวะ
Perfect.
อ้าว เยี่ยมแล้วโยนทิ้งทำไมวะ
Go on. Get out of here. This place is
ออกไปจากที่นี่ซะ
finished.
สถานที่นี้แม่ง
I don't know, it might have been a special forces team.
จบแล้ว
But in any case, this prison's been taken over. Troops have been wiped out.
What are you saying?
กองทัพถูกเก็บทิ้งหมด
You're free to leave the complex.
เธอเป็น อิสระแล้ว
But you might as well know you have no chance of getting off this island.
ในความวุ่นวาย นี้ แต่ยังไงซะก็ไม่มีทางที่จะหนีออกจากเกาะนี้หรอก
What about you? What are you going to do?
แล้วเธอล่ะ จะทำอะไรต่อไปล่ะ
Don't worry about me.
ช่าง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงฉันหรอก เดี๋ยวนะ เก็บปุ่ม สี่เหลี่ยมปะอันนี้มีของเห็นไหม ไม่มีแล้วครับ ไม่ต้องไปสำรวจหรอก ตาของเขาปิดลง เลือดออก ต้องหายามาห้ามเลือด โอ้กว่าจะห้ามเลือดมึงเอาตัวเองให้รอดก่อนเฮ้ย Combat Knife เก็บทำไมก็ไม่รู้ครับ ผมใช้ไม่เป็น เก็บมาโอ้หนึ่งอัน ยังไม่เซฟอะ <laughs> ไอ้บ้าเพิ่งเริ่มเกมจะเซฟทำไม นี่คือ เอกลักษณ์ของภาคเนี้ย และมีอยู่ภาคเดียวด้วยคือ เนี่ยเวลาขึ้นบางฉากจะมีเสียงหัวใจและจอยแม่งก็จะสั่นด้วย แม่งเล่นแล้วขนลุกสู้เลยว่าข้างหน้าจะมีอะไรอยู่ มันคือสุสานครับ พรึม มีของตก แล้วก็มีคนตกลงมา โอ้ยไม่น่าใช่คนแล้วไอ้เหี้ย มันจะมืดไปปะครับเนี่ย มาตรึม แฟนคลับ ทีไวรัสแม่งสุดยอดจริงๆอะ กระสบที่ตายแล้วมันยังทำให้เป็นซอมบี้ได้อะ กูก็โดนเสือแล้วแล้วก็วิ่งเฮ้ย เมื่อกี้ถ้าช้าไปประมาณวิหนึ่งนะ ท่านจะไม่มีช่องให้วิ่งอ่ะ <laughs> แป๊บนึง มี option ให้กูปรับไหมเนี่ย โอ้โหนี่เยอะสุดแล้วเหรอ ใครยิงวะ นี่ฮานูบยิง <laughs> ยิงไม่เช็คแม็ก โอ้โหนี่ก็แม่นเกิน
Wait, wait! Don't shoot!
Who are you?
เดี๋ยวยิงเป็นแทนแกเป็นใคร
Huh?
วะ
I'm not a zombie. Well, great.
ไม่ใช่ซอมบี้นี่หว่า เยี่ยม
Wait right there. I'm coming over.
รอนั่นนะ เดี๋ยวจะลงไปหา
Sorry about that little misunderstanding, but I thought you were another one of those...
ขอโทษในความเข้าใจผิดเล็ก น้อยนะ
Shut up. One wrong move and I'll shoot.
<coughs> อยู่ ปาก ขยับไปแต่นิดเดียวนะกูยิงมึงแน่
Relax, beautiful. I said I was sorry.
ใจเย็น สาวสวย
My name's Steve.
เอาไปใช่ หนูไม่ใช่ หนู <laughs> ฉันชื่อสตีฟ
I was a prisoner on this island.
ฉันเป็นนักโทษด้วยเกาะนี้
And I'm guessing you're not from Umbrella either.
ให้เดานะ ไม่ได้มาจากอัมเบร่าใช่ไหม
No, I'm Claire. Claire Redfield.
ฉันชื่อแคลร์แคลร์สนามแดง
Claire.
เย้แคลร์เรดฟิล
Nice.
เยี่ยม
I'll remember that.
จะจำชื่อนั้นไว้นะ
Hey,
แล้วไงวะ
I heard there's an airport around here. Once I find it, I can finally escape from this crazy island.
อ๋อ
Well, I'll see ya.
เจอสนาม บินแถวๆนี้
Hey, wait up!
ถ้าเจอ airport อาจจะหนีจากที่นี่ก็ได้ ไม่กด ตีน
I don't want you following me, lady. You'll only slow me down.
เราไม่อยากให้ตามฉันมานะเธอจะเป็นตัวถ่วงฉันเปล่าๆไอ้คนตีน ไม่ตามมึงหรอก มาละของยังชีพ ต้องไปเอาของก่อนครับ ห้องเนี้ยมันไม่เข้าจริงๆไม่เข้าก็ได้นะแม่ง มีอะไรวะมันไม่น่ามีมั้ง หมายถึงแบบพวก key item อะ แต่มันมีของเยอะให้เก็บเยอะอยู่ <coughs> โอ้ยเฮียแสงสะท้อนมองไม่เห็น โอ้โห เยอะเยอะ มึงก็ โดนกัดละผมยอมโดนกัดโอ้ไม่โดนเลยเฮีย วิ่งวิ่งนั่น มันยิงปุ่มไหนลืม อ๋อสี่เหลี่ยมโอ้นึกว่า X เก็บก่อนเก็บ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  กระสุนจะไม่พอนะเนี่ย นึกว่าไม่ตายมันชักกระเดวกระเดว ยังอยู่เลยยังอยู่อยู่ด้านซ้าย หลงดิ ตายละเยี่ยม ไอ้นี่ก็เยี่ยม คือ ถ้าเล่นนะเอาจริงๆอะวันเดียวก็จบได้ฮะแต่ว่า พอไม่ต้องแคสด้วยไงมันเลยไม่จบในวันเดียว <laughs> ผมจะไปลงอาหารหรือเปล่าไม่มีอะไรน่าสนใจโอเคไป โอ้ยอย่าชักกระเดี่ยวได้ไหมกลัวลุก นั่น เอาละแฟนคลับคอกระจก เก็บไรเหี้ยเก็บ Diary Prisoner เหมือนเดิมครับผมไม่อ่านนะขอโทษด้วย ถ้าอ่านนี่แม่งโอ้โห โอ้ยกระสุนกระสุนเดี๋ยวก่อนหน้านั้นในนี้มีอะไรบ้างวะ มีครับมีศพ และกระสุนปืน ไปละเดี๋ยวมีอะไรไหมไม่มีโอเค เก็บซิวะ เยี่ยม เอาเฮียเฮ้ยโอ้โห กูว่าแล้วไม่เคยให้ผมอยู่สงบเลย <coughs> ยิงยิงยิง ลงเก็บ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  ใช้แม่งเลยแล้วกัน โอ้มุมกล้องเฮี้ยมาก โอ้ยมีคลานมาด้วย ไม่อย่ากัดนะอย่ากัดอย่ากัดตรีน โอเคเพลงดับแล้วไป เนี่ยฮะคือ ห้องเนี้ยไม่เข้าก็ได้นะ มันไม่มี key item อ่ะ นี่ไงมันไม่ตายจริงๆด้วยไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย The Watcher ผู้เฝ้ามองโอ้โห มาแน่นอนนะได้ยินเสียงมาเลย โอ้โหมืดมืด ไปละ โอ้มีอะไรลากไปครับ อย่าโผล่มานะมึง โผล่มาวิ่งอ่ะ <coughs> โอ้ย16 นาทีแล้ว โอ้โหพวกศพเน่า เก็บใช้นี่แหละดีแล้ว มันมีผมจำได้นี่ไงเฮียเอ้ย ป่ะ ดุม
Please deposit any metallic items you have in the security box.
โปรดกรุณาฝาก เอาอะไรอุปกรณ์ที่มีเหล็ก ใน Security Box นี้ด้วย ก็ตามนั้นแหละฮะอะไรที่เป็นเหล็กเก็บไม่ให้หมด อ๋อไม่ใช่เหล็กเอ้ยก็ออกอีก เอากดไม่ได้ อ๋อ รู้แล้วไม่ใช่ไอเนี่ยเหล็ก อันนี้ก็เหล็กครับเก็บหมึกก็เป็นไอ้นี่เป็นแต่สมุนไพรไม่เป็นนะ เราก็จะผ่านสบายนะฮะ สนามบินหรือไงวะ อันนี้ไม่มีอะไร ใช้มันหายไป ไป สบายตัวเบาเลยเนี่ยโอ้โห ขอเปิดตรงนี้ก่อน เปิดไว้ก่อนครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาภายหลัง โอ้โห warning 2รูปร่างนี่แม่งอะไรวะเนี่ย ไป โอ้ได้ยินเสียงแล้วขนลุก มีคนกดคีย์บอร์ด อะไร ไม่กูจะเก็บไอ้นี่
Chris Redfield.
คริสเลดฟิลด์ อะไรวะ
What are you doing here?
ทำอะไรอยู่วะ มาทำอะไรที่นี่ดิ
Chris Redfield. Is he a relative of yours or something?
You mean my brother?
เป็นญาติกับคริสเลดฟิลด์หรือเปล่าอ๋อหมายถึงพี่ฉันเหรออ๋อ
Ah, your siblings.
Accepting
Well, it seems your brother is under surveillance by Umbrella.
โทษครับ
What?
อ๋อดูเหมือนพี่ชายเธอกำลังถูกอัมเบร่าตามล่าอยู่นะ อะไรวะ
I've got to contact Leon and tell him to let my brother know he's being monitored. It's a good thing I have access to an outside connection from here.
ต้องติดต่อลีออน ต้องติดต่อลีออนเพื่อบอกให้ว่า
That file shows the latitude and longitude of this place.
พี่เขากำลังถูกอัมเบร่าจับตาอยู่
<laughs> Why don't you send your brother the coordinates and ask him to come help?
Thanks. I'll do that.
อ๋อ
Hey, I was just kidding. There's no way he could get here, even if he is your brother.
Yes, he can. I'm sure of it.
No way. He won't come.
อ้าว ทำไมเชื่ออย่างนั้น
You'll just end up disappointed if you rely on others.
อ๋อ
Believe me, I know.
ยิ่งเชื่อคนอื่นมากเท่าไหร่ก็ยิ่งผิดหวังมากขึ้นเท่านั้น คือแคลร์เนี่ย
What was that all about?
จะ แคลร์เขาจะติดต่อให้คริสมาช่วยทีนี้ไอสตีฟก็บอกว่าไม่มีทางหรอกยังไงคริสก็ไม่มาช่วย คือเขาคงมีเหตุการณ์ฝังใจอยู่ในตัวเขาแหละ กดครับ ก่อนหน้านี้เขาก็เถียงกันว่าเรื่องเครื่องส่งสัญญาณว่ามันไกลเกินไปที่จะมาที่เกาะนี้ ถ้าแปลไม่ผิดนะไอ้มันเป็นปีกย่อยอะผมไม่เอาแล้วกัน แปลเอาไอ้ที่พอมันแก่นๆก็พอ หมึกเอามาไหมเอาดิเนี่ยแต่ปกติไม่เอาแต่แค่ต้องเอา <laughs> ไปออกเอาอะไรออกไปไม่ได้เลยครับ สมุนไพรก็ไม่ได้เหมือนกัน
Please deposit any metallic items you have in the security box.
เอาของออกไปด้วย ไม่ต้องเอาไปเยอะนะ ยังไงก็ต้องกลับมา ไฟแช็กเอาไปปะวะ นึกว่านึง ไม่ต้องมั้ง เอาไปก็ได้วะไปกดแม่งเลยครับ ท่านก็จะเจอกับฝูงชนหน้าหลังเลยแม่งเฮียไม่ใช่เฮียเอ้ย ตายแล้วโอ้ยยิงไม่ทัน ฟักยูเป็นกระสุนนะเนี่ย ไม่เป็นไร ใช่ไหม มันไม่ตายอ๋อตาย โอ้มันกระสุนวะ จริงๆอ่ะ มันยิงถังนี้ได้นะ แบบนี้ฮะ เราซอมบี้ก็จะเคลียร์แต่ยิงไม่ทัน เรื่องกระสุนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวกลับมาอีกรอบอยู่ เดี๋ยวนะ มีอะไรหรือเปล่า เยี่ยม ดีว่าสำรวจก่อน ล็อกใจข้างหนึ่ง บังคับล็อกอยู่แล้วมันให้เราเดินกลับทางนี้ อุ้ยเฮียได้ยังไงแม่งมาแล้วลบ วิ่งครับวิ่งวิ่งไม่ต้องสนใจแม่งไอ้เฮียวิ่ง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  โอ้ตามตูดมาแล้วเฮีย โอ้ ตรงนี้ มันเอามุกภาคแรกมาใช้ครับ ถ้าใครเล่นภาคแรกก็จะคุ้นๆอยู่ โอ้เราเช็ดโอ้ยเฮีย โอ้ยหอก มองไม่เห็นน่ะ ตกใจเลยแม่ง ตรงนี้ก็มีอีกดิ โอ้ยตึม ยิงแม่งไม่ยิงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปแล้ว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 โอ้ยเฮีย โหโคตรมืดเลย โอ้ไม่ต้องยิงต้องยิงละ โอ้โห อย่าเจ็บนะ พูด เก็บ บีฟเคส กดเช็คครับเปิดแม่งออกมา เราก็จะได้แผ่นแผ่นหนึ่ง เป็นแผ่นแอลลอยมันไม่ใช่แผ่นโลหะครับ ปะโอ้โหไฟดับปุ๊บมืดปั๊บ มองไม่เห็นเลยเฮ้ย <coughs> โอ้โหโคตรมืด โอ้โหไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ขากลับเราไม่กลับทางเก่าเราไปทางนี้ ไป สบายเหี้ยใครจะวิ่งย้อนทางเดิมวะ ขอกันใหญ่เลย
Please deposit any metallic items you have in the security box.
รู้แล้ว ปะ แป๊บหนึ่งนะ กลัวแม่งพังเข้ามาว่ะ
Please deposit any metallic items you have in the security box.
นี่ทำแบบนี้ครับ กันไม่ให้พวกมันเข้ามา สบายแล้ว โล่ง เอาอลลอยที่เมื่อกี้มาสักครู่ที่ได้มาสักครู่ใส่แม่งเข้าไป เยี่ยม ก๊อปปี้สมบูรณ์ เก็บเลย น่าจะ โอเค หมดธุระละ ขนไปด้วยดีไหมเอาไปด้วยแล้วกัน ไม่ใช่ ไม่ต้องหรอกมั้ง ไม่เอา ออก ไปครับ เพราะว่าอีกสักพักใหญ่ๆอ่ะเราถึงจะวนกลับมาห้องนี้นะ สักพักใหญ่ๆเลยแหละ อุ้ยมันนอนรอเลยปิดปด รอกันเต็มที่เลยมึง แบบนะ แวบลบลบแวบลบลบลบ ใส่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 เร็ว เปิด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  มันน่าขอให้ปรับแสงในโปรแกรมได้เหอะ เอามาถึงตรงนี้แล้วก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจบ part 1เอาไว้เท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ไว้ต่อกันใหม่ ใน part ที่2นะครับ สวัสดีครับ